คืออันใดครับท่านอาจารย์
อินเมืองเหนือ
อินเมืองเหนือนะครับอ่า
ของครูบาวัง
ของครูบาวังวัดบ้านเด่น
ใช่
เนาะหลวงปู่ครูบาวังลำปางตกทอดมาถึงใครครับ
ตกทอดมาครู ครูบาเกษมเจ้าเขมโก
อ๋อหลวงพ่อพระเจ้าเสมกมโกนะ
และครูบาดวงดี
แล้วมาถึงครูบาดวงดี
แล้วก็ของคนสุดท้ายแหละ
แล้วก็มาถึงของของพี่เสือเองนะครับท่านมอบให้
ใช่คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ยังไม่รู้นะครับคือสืบทอดอินมานี่คืออินองค์ต้นแบบที่ครูเสือมาทำเป็นเนื้อตะกั่วเนื้ออะไรใช่ไหมครับ
อ่าไม่ใช่อันนั้นอินของต้นแบบของอาจารย์เป่งอะไร
อาจารย์เปล่งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือบางทีก็เข้ามาเหมือนกับว่าเอามาเป็นพุทธาภิเษกด้วยเอามาเสกด้วยมาเป็นประธานเน้นเสน่ห์นะครับอันนี้
ใช่เราเน้นเสน่ห์ไง เพราะว่าทำตะกรุดหมาก็ไส้ต้องใช้นี่เป็นประธานไง
อ๋อต้องอ๋อก็คือนึกถึงพ่อ
ตะกรุดฝังตะกรุดฝังตะกรุดเงินแต่มองไม่เห็น
อ๋อฝังตะกรุดเงินนะครับนี่ของอ๋อสืบทอดกันมานะครับจนถึงครูเสือของเรานี่นะฮะครูเสือเป็นงาช้างนะครับ
ใช่ เป็นงาช้าง
อ๋อนี่ใหญ่มากนะก็เป็นต้นแบบนะอินมหาเสน่ห์เนาะ
ใช่
สืบทอดมาจากหลวงปู่ครูบาวังวัดบ้านเด่นนะครับจะมาถึงครูเสือนะฮะอันนี้เป็นผู้ครอบครอง
มีอักขระเต็มทั้งสองจะเห็น
เอ่
สองจะเห็น
อ เสน่ห์ค้าขายโชคลาภ
สุดๆยอด
นะครับนะ นะครับ
ทุกครั้งที่ลงอักขระต้องเอาท่านเป็นประธาน
ขอให้ท่านช่วยคือก็เป็นองค์ครูก็แล้วกันที่สืบทอดมาจากหลวงปู่ครูบาวังวัดบ้านเด่นของเรานะครับตอนนี้ก็เป็นสมบัติครูเสือนะครับสมบัติประจำสำนัก
หรือว่าทางฝรั่งเรียกว่าอีกกับอาดัม
อิกดำ
อีฟกับอาดัมไง
อ๋ออีฟกับอดัมนะฮะ
แต่เป็นต้นกำเนิด
ผมขอเรียกว่าพ่ออีฟแม่อีฟก็แล้วกันนะฮะ
ใช่
อีฟกับอดัมต้นกำเนิดนะนี่นะเออเป็นงาสวยนี่คือรอยลานลาน
ต้นเป็นต้นกำเนิดไง ของมนุษย์คู่แรก งาช้างเก่าไง
งาช้างเก่านะครับก็สืบทอด
ทำจากงากระเด็น
งากระเด็นนะ
ที่ครูบาวังท่านไปธุดงค์มาเจอไง
อืมนี่ก็คือเป็นของเก่าโบราณ
กระเด็นหมายความว่าคือช้างสองตัวจากฝูงจะต่อสู้กันเพื่อแย่งความเป็นใหญ่
อ๋อหักออกมา
ใช่เล่นงานกระเด็น
อืมนี่นะครับก็คือของ
อยากเล่นงานกำจัดงานเด่น เป็นของอาถรรพ์อยู่แล้ว
นี่ ของอาถรรพ์ในตัวนะ
แต่ผู้เสกผู้สร้างก็มีกจิที่ไม่ธรรมดา
กัน เนาะหลวงปู่ครูบาวังเนี่ยเนาะดังมากเลยนะ
ท่านดังอ่าพยัญมาเสพนา
ผ้ายันม้าเสพนางนะครับ
ก็อิน
อินนะอินเมืองเหนือนี่นะ
อินแก้วอินขวัญ
อืมนะครับอันนี้ก็คือเป็นสมบัติของครูเสือเขานะครับนี่เราเป็นคลิปล่าสุดนะฮะเมษาหกหกนะครับ